ให้หน้าไอ้เกี่ยวเข่าหมึกว่านเมื่อก่อนนี่เด้อพี่น้อง ลองมาใส่มึง น้ำก็หลายหลาย <coughs> ล้างนึงอยู่นี่ กบมันบ่ทันถอนพี่น้องน้ำมันหลาย หืม จักโตพี่น้องสองโตพี่น้อง อืม ความหมานมาอีกแล้วสองตัวครับผม แจ๋ว ใส่งามๆครับ ขอเก็บเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปอปลายทุกคนทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพาพี่พี่น้องออกมายามรอบกบพี่น้อง ว่านบริไทยเมืองครับฝนตกดินครับพี่น้องว่านเนี่ย ตึงใส่รอบตึงฝนตกครับ แล้วบริไทยเมืองพี่น้องมายามยามมาเสาเลยครับ พาพี่น้องไปหลุดยามมาเสาครับผมไปครับ ว่าจะได้พ่อได้อยู่ได้กินบ่ไปเมืองน้ำกันครับผม เมืองหลังแรกพี่น้องมีกบบ่ หน้าเขาเกี่ยวไหมครับเกี่ยวมาวันนะ โอ้มีตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง กบไหมพี่น้องกบปีนี้ นี่ มาแล้วครับ อ่ะ แต้มหนึ่ง เก็บครับผม หลังต่อไปพี่น้อง โอ้ยฝนตกดินแทงเสียแทงเสียเบิดคืนพี่น้อง หลังนี้ผมมีหยังเลยครับ ไปหลังไหมครับ เป็นสีเงียบๆเถอะ โอ้ยบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยบ่มีกบหรอก จังเงียมันบ่ดีพี่น้องเงียเน่าๆ ให้หน้าไอ้เกี่ยวเข่าหมึกว่านเมื่อก่อนนี่เด้อพี่น้อง ลองมาใส่มึง น้ำก็หลายหลาย <coughs> ล้างนึงอยู่นี่ กบมันบ่ทันถอนพี่น้องน้ำมันหลาย หืม จักโตพี่น้องสองโตพี่น้อง อืม ความหมานมาอีกแล้วสองตัวครับผม แจ๋ว ใส่งามๆครับ ขอเก็บเลยครับผม หลุดหลังออกไปพี่น้อง แต้มเริ่มมาเรื่อยๆครับ มีหยังบ่เนี่ยโอ้ยบ่มีหยังดอก โอ้หลังนี่ฟ้าวแล้วพี่น้อง ไป มึงหลังนี้ หืม นี่หยังนะโอ้ยเขียดเขาพี่น้อง เขียดก็บักหอยเชอรี่ โอ้เอา เก็บครับ โอ้ย ไปอยู่ได้กบ นี่บ่คือดอกนี่ก็ได้ นั่นน่ะ โอ้ย กบหน่อยพี่น้องว่าหันกระเขียดอันนี้กบ ตัวหน่อยนึง เดี๋ยวปล่อยครับผม ถือบักหอยพร้อม เดี๋ยวปล่อยครับโอ้ หลังหนึ่งก็ถือเขียด หลังหนึ่งก็ถือกบหน่อยปล่อยเบิดพี่น้อง ว้าย จังใด เป็นแนวนี้ เอาหลังหลังนี้ดูบัดนี้ คือบ่เนี่ย โอ้ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง ตัวหนึ่งอยู่ครับ อืม เอออันนี้ใครเนี่ยพี่น้องแต้มสวยอยู่ ไปครับหลังไม้ครับผมตะเว้นเริ่มโผล่แล้วครับ น้ำมันบ่ทันแห้งพี่น้อง เกี่ยวเขาแล้วน้ำก็บ่ทันแห้งคือเก่า กบมันเลยบ่ทันถอนพี่น้อง ช่วงนี้จะใส่ยากนี่จักหน่อยเพราะว่าน้ำมันบ่ทันขอน น้ำบ่ทันแห้งบ่ทันขอนนะครับ น้ำก็ยังไหลอยู่ เบิ่งหลังนี้ดูใกล้สระอยู่นี่ สระอยู่นี่ เป็นยังไง คือบ่ โอ้ย อีปูตัวหนึ่ง โอ้ปูตัวหนึ่งพี่น้อง ไปครับหลังไหม อืม หากินยากอยู่เด้อพี่น้องทางบ้านผม เงียบกิ๊บ ไปหลังไหม ว้าวไหลหลังอะเด่น อือหือ เนี่ยมือกบหลีดอก อี ขนาดอยู่ข้างสระยังบ่มีกบอยู่พี่น้อง กบอยู่ไหนมาหากินยากแท้ อุ้ย เงียบไหล เฝ้ามันหลายหลังนะหลังท้ายหลังบ่ท้ายพี่น้อง เห็นบ่ เฝ้าอีกแล้ว ใส่รอบเมื่อวานยี่สิบหลังพี่น้อง โอ้ เหลือเสือเลยพี่น้องเอ้ย รอบไกลจะเบิดแล้วเด่นเหลืออยู่ประมาณ จังหลังสองหลังสามหลังนั่นแหละพี่น้อง เมืองน้ำด้วยฝนอ่ะ น้ำไหลเลยพี่น้อง ฝนก็ตกอยู่บ่เศร้าอยู่ โอ้ ยังไงมาคักเลย มันเฝ้าผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ รอบยี่สิบหลังเฝ้าหลายหลัง นี่เป็นหลังรถไทยครับพี่น้องมานะ บ่คุ้มค่า เงี้ยซุมื้อก็ได้ซื้อเอาเด้อพี่น้องพวกที่เขาขายปลาอยู่ตลาดเช้า เขาจะขายพี่น้องแต่ก่อนเขาให้ฟรีครับ เดี๋ยวนี้เขาขายครับผม เขาเห็นคนไปเอาหลายๆแล้วเขาเลยขาย เงี้ยหัวปลาใส่ปลาพี่น้องที่เขาคั่วแล้ว อุ้ยยังดอกเนี่ย ไปเก็บครับผม ตะเวนเริ่มขึ้นพี่น้องเก็บเสร็จเรียบร้อยครับผม รอบยี่สิบหลัง แต่กบเจ็ดตัวพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินพอได้ปนอยู่ เอ้าคลิปนี้ก็ได้เสมอครับผมพอได้อยู่ได้กินครับ ก็ดีกว่า อยู่บ้านซื้อเนาะพอดีได้ เงี้ยขี่ปลาหัวปลามาได้น้อยหนึ่งพี่น้องมาใส่รอบยี่สิบหลังครับผม บ่คุ้มดอก พอได้อยู่ได้กินพอได้ปนพี่น้อง อ่ะเช้านี้บ่าวต๊ะไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต๊ะคนบ้านครับผม เดี๋ยวไปไหนอีกเดี๋ยวลงให้พี่น้องรับชมครับ คลิปนี้บ่าวต๊ะคนบ้านขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ออมกบนาเจ็ดตัวพี่น้อง ใส่รอบได้เจ็ดตัวออมใส่มะละ มะละจีนครับผม ใส่น้ำปลาร้า ไปแล้ว เดี๋ยวรอสุกจะพักพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ต้นหอม เสร็จแล้วเด้อพี่น้องใส่ต้นหอมแล้วเสร็จแล้ว ชิมกัน อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ไปเสร็จแล้วเรียบร้อยปิดเลยครับ เดี๋ยวกินข้าวนำกันครับผม มากินข้าวนำกันครับผม อ่อมกบ ใส่มะระใส่ต้นหอมครับ